And let my mind reflect and capture my emotions. Run towards the end just to appraise your own devotion.
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับ LawminggamerTV กับพี่ริวหรือแอดมินเซิร์ฟ Minecraft RMDGP นะครับ ก็สวัสดีครับพี่ริว
อ่าครับ สวัสดีครับ
เออชื่อเซิร์ฟเต็มๆนี่ชื่ออะไรครับ ช่วยบอกแฟนคลับหน่อย
อ๋อ เซิร์ฟก็จริงๆผมไม่ได้ตั้งชื่อเป็นเซิร์ฟนะ อันนี้มันเป็นชื่อรายการผมเอง
อ๋อ โอเคครับ ชื่อขอชื่อเต็มด้วยครับ
อ๋อ RMDGP ครับ ย่อมาจากคำว่า Ramadi Game Preview ซึ่งหมายถึงคนติดเกม คนติดยานะคำว่าคำคำว่า Ramadi คือติดยานั่นเอง แต่อันนี้คือผมเอามาดัดแปลงนิดเล็กๆน้อย
อ๋อครับ แล้วส่วนมากจะไปทำอะไรเกี่ยวกับการรีวิวครับ จะพวกรีวิว mod หรือว่ารีวิวการสอนปลั๊กอินเซิร์ฟเวอร์อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ อันนี้ก็ทำควบคู่ไปนะครับ ก็ถ้าวันไหนว่างผมก็รีวิวอันนั้นนะฮะ ก็ตามนั้นเลย
อ๋อ ครับแล้วไอดอลของพี่นี่ที่พี่ได้แบบแรงบันดาลใจในการมารีวิวแบบพวก mod ปลั๊กอินอะไรแบบนี้ครับ ได้มาจากใครเหรอครับ
อ๋อ อันนี้ก็หลายคลิปเลยนะครับ อาจจะเป็นของพวกฝรั่งด้วยก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นของคนไทยนะครับ เออหลายคนอาจจะรู้จักนะครับ คุณเราเบเกอร์นะฮะ
อ๋อครับ แล้วมีคู่หูคู่ใจที่แบบส่วนมากจะพารีวิวด้วยมีไหมครับ
อ๋อ อันนี้ก็มีนะครับ เอ่อ ถ้าเป็นใน YouTube ก็จะตานาตัวนะฮะ แต่ว่าคือเขาไม่ค่อยได้รีวิวเกมนะ เขาจะมาเล่นเป็นเพื่อนผมเฉยๆฮะ แต่ก็เกือบเกือบจะทุกเกมฮะที่จะเล่นด้วยกัน ก็อาจเรียกได้ว่าเป็นคู่หูเลยก็ว่าได้ครับผม
อ๋อครับ แล้วแบบยังไงคือมีที่มีแรงบันดาลใจต่อที่ในการรีวิว mod กับเซิร์ฟเวอร์อะไรแบบเนี้ย มีแรงบันดาลใจมาจากแฟนคลับหรือว่าคนอื่นๆหรือเปล่าครับ
อันนี้ก็ควบคู่ด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบเพื่อนยุยงให้แบบว่าเออทำคลิปต่อนะ ผมก็อ่าทำแต่ในนี้ก็คือแบบใจรักด้วยไง ก็เลย อ่ะทำต่ออะไรอย่างนี้ครับผม
ครับ แล้วเคยรีวิวกับคนดังใหญ่ๆแบบเช่นพี่ออยโรเบเกอร์ไหมครับ
อ๋อ อันนี้ก็อืมคงไม่มีวัน เอ้ยไม่ใช่ก็ไม่เคยฮะ
อ๋อครับ ก็มีอะไรอยากจะฝากแฟนคลับหน่อยไหมครับ
อ๋อ ก็สำหรับคนที่ติดตามคลิปก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามคลิปมาจนณปัจจุบันนะฮะ ก็ปลื้มปลื้มใจอ่ะเอ้ย มีได้ไงไม่รู้ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ
ครับก็
ก็ ขอบคุณ
ครับก็ขอบคุณพี่ริวเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ขอจบรายการกับ LawminggamerTV แค่นี้ก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับพี่ริว
ครับผม สวัสดีครับ